และตอนนี้ค่ะเราก็ได้มาอยู่ด้วยกันที่บูธ MAMORI ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ขออนุญาตให้แนะนำตัวคุณเอง พร้อมกับองค์กรให้กับทุกๆท่านได้รู้จักกันก่อนเลยค่ะ
ได้ครับผมครับ ผมชื่อสิทธิคุณนะครับเอ่อเป็น distributor ของ Product นะฮะชื่อ MAMORI นะครับ เป็นบริษัทสัญชาติ Australian นะครับทำเรื่องของ
อืม
Cyber Security Prevention นะครับอ่าโอเคครับผม
ค่ะ แล้วสำหรับในวันนี้ทาง MAMORI เป็นได้ทราเอ่อได้ทราบมาว่าครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่มาร่วมงานกับเราเหรอคะ
โอ้เข้ามาแล้วก็ตกใจนิดหนึ่งเป็นครั้งแรกจริงๆฮะเพราะว่าเพราะว่าจริงๆ
ว้าว
Product ของเราเป็น Product ที่ค่อนข้างเอ่อเป็น New Generation
อืม
นะครับก็เพิ่งจะเข้ามาตลาดในเมืองไทยเป็นปีแรก
ค่ะ
นะครับก็เข้ามาเห็นงานแล้วก็โอเค impress มากครับผม
อานะคะ เพราะฉะนั้นแน่นอนว่าวันนี้ทาง MAMORI น่าจะต้องมีเป็น solution ใหม่ๆ เทคโนโลยีใหม่ๆ มาให้ทุกท่านได้รู้จักกัน มีเป็น solution อะไรมาให้ทุกท่านได้รู้จักกันบ้างคะ
อ่ะโอเคฮะจริงๆแล้ว core product ของเรานะครับทำเรื่องของเอ่อ Zero Trust Network Access นะครับเอ่อเรา implement Z T N A จากมุมมองของเอ่อ framework นะฮะที่เอา security policy มาเป็นบรรทัดฐานนะครับซึ่งเป็นความสำคัญที่สุดนะฮะจริงๆแล้วในในในบูธในงานเนี่ยมีซอฟต์แวร์หลากหลายยี่ห้อนะครับผมเชื่อว่าทุกยี่ห้อดีหมดเลยนะครับดีหมดเลยนะครับส่วนของทาง MAMORI เองเราเอา core concept นะอย่างที่บอกคือ security policy มา enable นะครับประกอบไปด้วยเรื่องของการเชื่อม security security policy เข้าไปกับ วี พี เอ็น นะครับไปทำเรื่องของ two factor authenticate นะครับแล้วก็ก่อให้เกิดอะไรก่อให้เกิดเรื่องของอความสามารถในการปกป้องนะฮะคือลด surface area ขององค์กรนะครับที่จะถูก attack นะครับจากการ ransomware data theft นะครับหรือว่าการขโมยข้อมูลจากภายในเองก็ตาม หรือจากภายนอกเองก็ตามนะครับเมื่อเราสามารถที่จะควบคุมนะฮะเหมือนบ้านหลังหนึ่งเราแจกกุญแจดอกหนึ่งเราไม่ได้แจกกุญแจดอกเดียวที่ให้เข้าได้ทุกห้องนะครับ MAMORI คือเครื่องมือที่จะบอกว่ากุญแจดอกนี้เนี่ยคนรับไปแล้วดอกแรกที่มีอยู่ไขอะไรไม่ได้เลยฮะจะบอกว่าไขอะไรไม่ได้เลยเพื่อเราเริ่มเริ่มต้นจาก concept ที่เราเรียกว่า least privilege นะครับแล้วก็เราค่อยมาบอกว่าคนคนนั้นเนี่ยมีสิทธิ์มี role อะไรในการทำงานนะครับแล้วเรา define role ตรงนั้นเข้าไปในซอฟต์แวร์ solution ของเรานะครับซึ่งจะทำให้ security policy ที่เราวางไว้เนี่ยนะฮะถูก implement ได้อย่างง่ายดายนะครับไม่ต้องไปเรียกว่า configure ผ่านหลายๆ ช่องทางนะครับจากหลายๆ solution นะครับเพราะฉะนั้นในเชิงของตัว solution เราเราถือว่าจุดแข็งของเราคือตรงนี้นะครับเป็น
ค่ะ
all in one นะครับเป็น all in one zero zero trust network access security model นะครับผม
ค่ะ เพราะฉะนั้นสำหรับท่านใดที่อยากจะสอบถามข้อมูลอื่นๆเพิ่มเติมมากกว่านี้ อยากจะมีกุญแจมากกว่าหนึ่งดอก <laughs> ก็สามารถ
เรียนเชิญเรียนเชิญได้ที่บูธนะครับแล้วก็ในงานนี้มี
ค่ะ
special
อื
นะครับสำหรับลูกค้าที่สนใจจะลองหรือว่าสนใจจะ
ค่ะ
implement นะฮะคอนเซปที่เราบอกนะครับจริงๆคำว่า
ค่ะ
Zero Trust ถูกใช้ในหลากหลายซอฟต์แวร์หลากหลายยี่ห้อนะครับแต่เราเชื่อมั่นว่าของเราคือ
ค่ะ
complete นะฮะ complete process ของ
อืม
Zero Trust Network Access
ค่ะเพราะฉะนั้นสุดท้ายนี้นะคะ
ครับผม
ให้เชิญชวนทุกท่านมาร่วมงาน CDIC สองพันยี่สิบสอง แล้วก็รวมถึงมาร่วมงานที่บูธของเราหน่อยค่ะ
โอ้อยากให้มาอยากให้มาทุกคนครับ งานนี้มีของดีๆเยอะเลย
ค่ะ
ครับผม
โอเค ขอบคุณมาก
ขอบคุณมากครับขอบคุณครับผม
ๆ นะคะ ขอบคุณค่ะ
ครับ